เรื่องราวของเสือสมิง ที่เกิดขึ้นจากผู้ที่มีวิชาอาคม ที่เป็นศิษย์ร่วมครูบาอาจารย์เดียวกัน ซึ่งก่อนหน้านั้นก็เป็นเพื่อนรักกันมาก่อน แม้ว่าจะอยู่คนละหมู่บ้าน แต่ก็ไปมาหาสู่กันเป็นประจำตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่น ที่สนิทสนมกันก็เพราะว่าครอบครัวของทั้งคู่นั้นมีนาที่อยู่ติดกัน แม้ว่าจะเห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆ แต่มาเริ่มสนิทกันจริงจังเอากับตอนที่เที่ยวเตร่ร่วมกันบ่อยๆประสาของวัยรุ่น พอโตเป็นหนุ่มผ่านการเกณฑ์ทหารและจับได้ใบดำด้วยกันทั้งคู่ จึงได้มีการบวชทดแทนบุญคุณบุปการีพร้อมๆกัน วัดที่อุปสมบทก็เป็นวัดใหญ่ในตำบลวัดเดียวกันด้วย หลังจากที่บวชแล้วก็พากันจำพรรษาเสียที่วัดใหญ่นั่นเลย แล้วก็มักจะพากันกลับไปโปรดญาติโยม ที่หมู่บ้านของตนบ่อยๆ แม้ว่าการเดินทางในสมัยก่อนนั้นจะต้องใช้การเดินเท้าเป็นหลัก เพราะยังไม่มีรถโดยสารเหมือนเช่นปัจจุบัน จะมีบ้างก็ในบางครั้งที่จะมีเกวียนของชาวบ้านนั้นผ่านไปมา ก็ยังพอได้อาศัยไปได้ แม้ว่าจะไม่ไกลหมู่บ้านมากนักก็ตาม หลวงพี่พูนนั้นจะอยู่หมู่บ้านเหนือ ซึ่งไกลออกไปอีก8 กิโล ส่วนบ้านใต้ที่เป็นหมู่บ้านของหลวงพี่อาจนั้นจะถึงก่อน ระหว่างทางก็จะต้องผ่านหมู่บ้านไปอีก 2-3 หมู่บ้าน เมื่อออกจากวัดใหญ่ทำให้หลายๆครั้ง ที่กลับมาโปรดญาติโยมของตน จะมีโอกาสได้พบเจอเข้ากับสาวงามหมู่บ้านระหว่างทางอยู่บ่อยๆ ซึ่งก็มีชื่อว่าละออ สาวละออนั้นเป็นที่ต้องตาต้องใจของหลวงพี่ทั้งสองมาก แม้จะไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าสาวเจ้ามีคู่หมายหรือไม่อย่างไร แต่จากการสังเกตก็ไม่เห็นว่าจะมี มองเข้าไปในเรือนก็เห็นมีเพียงแค่พ่อแม่ที่แก่ชราสองคนเท่านั้น ทุกๆครั้งที่ผ่านไป และสาวละออก็มักจะตักน้ำมาถวายให้กับหลวงพี่ทั้งสองนั้นได้คลายเหน็ดเหนื่อย อย่างไม่เคยขาดทุกๆครั้งที่ผ่านหน้าเรือนของตนเอง จนรู้สึกว่าคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี แต่ก็ดูไม่ออกว่าสาวละออนั้นมีใจให้กับใครหรือไม่ หลวงพี่พูนนั้นจะดูกล้านคล้ำคมเข้มแต่ไม่ถึงกับดำ เพราะผ่านการช่วยงานของครอบครัวแทบจะทุกอย่าง ส่วนหลวงพี่อาจจะดูเป็นคนที่ผิวพรรณดีสะอาดสะอ้าน ตามครอบครัวที่เลี้ยงดูมาเป็นอย่างดี เพราะว่าพ่อแม่ออกจะมีทรัพย์สินอยู่มากพอโดยที่ไม่ต้องลำบากอะไร จนบางครั้งหากสังเกตดีๆก็แอบคิดว่าน่าจะเป็นหลวงพี่อาจที่น่าจะเป็นที่สนใจของสาวละออมากกว่า แต่เหมือนว่าหลวงพี่อาจจะดูออกว่าสาวละออนั้นจะชอบพูดคุยสนทนากับหลวงพี่พูนเสียมากกว่า และทำท่าทางจะชอบพอหลวงพี่พูนเสียด้วยซ้ำ หญิงสาวน่าจะชอบคนที่ทำงานทำการเสียมากกว่าที่จะมาอยู่บนกองเงินกองทองโดยที่ไม่เก่งในการทำมาหากิน ซึ่งสักวันหนึ่งก็อาจจะหมดหรือไม่ก็ล่อยหลอลงไปเรื่อยๆ แต่เมื่อเห็นว่าหลวงพี่ทั้งสองอยู่ในเพศบรรพชิต สาวละออก็เลยไม่ได้แสดงท่าทีอะไรออกมาให้ดูน่าเกลียด ช่วงเข้าพรรษาก็ไม่สามารถกลับมาที่หมู่บ้านของตนได้ สาวละออก็ยังคงได้เดินทางเข้าไปทำบุญที่วัดใหญ่ไม่เคยขาด ทำให้ทั้งสามนั้นสนิทสนมกันมากยิ่งขึ้น ก่อนออกพรรษา พระอาจารย์ที่วัดก็ได้เล่าให้ฟังถึงเรื่องพระอาจารย์ฆราวาสท่านหนึ่งที่เก่งกล้าทางวิชาอาคม ที่ท่านเคยไปร่ำเรียนมาก่อนที่จะมาบวช และได้นำเอาวิชาความรู้มาช่วยเหลือญาติโยมอยู่จนปัจจุบันนี้ แม้ว่าตนเองจะไม่ได้เก่งกล้ามากมายแต่ก็รับรองว่าอาจารย์นั้นยังมีดีอยู่อีกมากมายไม่ใช่น้อยหลวงพี่ทั้งสองก็เลยตกลงกันว่าหลังจากที่สึกออกไปแล้วจะเดินทางไปร่ำเรียนวิชาเพื่อจะได้มีไว้ป้องกันตัวและช่วยเหลือชาวบ้านได้ หลังจากออกพรรษาแล้วก็สึกจากพระ แล้วก็เดินทางไปตามที่พระอาจารย์รูปนั้นบอก ซึ่งก็อยู่เกือบจะติดชายแดนและอยู่คนละอำเภอด้วย ต้องใช้เวลาในการเดินเท้าถึง3 วันเต็มๆต้องผ่านป่าเขาไปด้วยความยากลำบาก แต่ก็ไม่เกินความสามารถของทิศศึกใหม่ทั้งสอง จนถึงที่หมายถามไถ่กันจนรู้เรื่อง และรู้ที่อยู่ของอาจารย์คนนั้นในที่สุด เมื่อพบแล้วก็พูดคุยกันจนรู้ความจากการฝากฝังมาด้วยจดหมายของพระอาจารย์ จึงได้รับทิศศึกใหม่ทั้งสองนั้นไว้เป็นศิษย์ ทิศพูนกับทิศอาจจึงได้อยู่ร่ำเรียนวิชาอาคมอยู่นานถึง1 ปีเต็ม จนได้สำเร็จวิชาที่ตอนแรกนั้นไม่ได้ตั้งใจจะร่ำเรียนด้วยซ้ำ เพราะว่าไม่รู้มาก่อนว่ามีวิชานี้ด้วย และได้ใช้เวลาในการร่ำเรียนนานกว่าวิชาอื่นๆนั้นมาก เพราะว่ามีอานุภาพและอันตรายมากด้วย นั่นก็คือวิชาเสือสมิง ที่อาจารย์นั้นสืบทอดมานานมากแล้วแต่ว่าหาคนที่จะสืบทอดต่อไม่ได้และเห็นว่าทิศพูนนั้นน่าจะรักษาเอาไว้ได้แต่ว่าทิศอาจนั้นอยากจะร่ำเรียนด้วย ในที่สุดอาจารย์ก็เลยต้องสอนให้ทั้งคู่ หาไม่แล้ววิชาก็คงจะต้องสาบสูญไปกับตนเองในที่สุด ซึ่งจะเป็นที่น่าเสียดายเป็นอย่างมาก การหายตัวไปเป็นปีของทิดทั้งสองทำให้ทุกคนที่อยู่ด้านหลัง คิดว่าคงจะเป็นอะไรไปแล้ว เพราะว่าก่อนที่จะไปก็ได้บอกว่าจะไปเพียงแค่3 เดือนเท่านั้น หลังจากที่อยู่ฝึกฝนวิชาจนช่ำชอง ทั้งสองก็ได้กราบลาอาจารย์กลับบ้าน ระหว่างทางที่ต้องผ่านป่าเขาที่พักและลองวิชากันบ้างหลายครั้ง โดยเฉพาะวิชาเสือสมิง ผลัดเปลี่ยนกันแปลงเป็นเสือบ้าง และอีกคนก็คอยเอาน้ำมนต์ที่ทำไว้สาดใส่ เพื่อให้คืนร่างกลับมาเป็นคนดังเดิมบ้าง จนเกิดมีความคิดหนึ่งวูบเข้ามาในสมองของทิดอาจ และไม่เอาน้ำมนต์สาดใส่ทิดพูนที่ได้กลายเป็นเสือสมิงไปแล้ว โดยใช้การหลบอยู่บนต้นไม้ถึง3 วัน 3 คืน จนทิดพูนในร่างของเสือสมิงเริ่มจะคิดว่าตนเองนั้นเป็นเสือไปแล้วจริงๆ จึงได้วิ่งหนีเข้าป่าลึกไปในที่สุด ทิดอาจเมื่อเห็นว่าเป็นอย่างที่คิดไว้แล้ว ก็รีบเดินทางกลับบ้านของตนทันที เมื่อผ่านหมู่บ้านของละออก็ได้แวะเวียนเข้าไปทักทาย และบอกข่าวร้ายกับละออว่า ทิดพูนนั้นถูกเสือกินไปแล้วระหว่างทางที่เดินทางกลับด้วยกัน สร้างความเสียใจให้กับสาวละออเป็นอย่างมาก ถึงกับร่ำไห้ไม่หยุด แม้ว่าก่อนหน้านั้นจะไม่ได้บอกความรู้สึกที่มีต่อกัน ฉันหนุ่มสาว แต่ว่าทั้งใจของสาวละออนั้นได้มอบให้กับทิดพูนไปจนหมดแล้ว เช่นเดียวกันกับทิดพูนที่ไม่ได้แสดงออกมามากนัก เพราะดูออกว่าทิดอาจก็ชอบพอละออเช่นเดียวกัน โดยที่ตนนั้นสู้อะไรไม่ได้เลยแม้แต่อย่างเดียว จนวันเวลาผ่านไป ทิดอาจได้แวะเวียนมาหาโดยไม่เคยขาด ก็ทำให้สาวละออนั้นเกิดใจอ่อนลงบ้าง แต่ก็ยังคงคิดถึงทิดพูนอยู่ เพราะว่าเป็นรักแรกและฝังใจ แต่สุดท้ายก็ได้ตัดสินใจรับมั่นทิดอาจในที่สุด ก่อนที่จะถึงวันแต่งเกือบอาทิตย์ ขณะที่ทั้งคู่พากันไปทำบุญที่วัดในหมู่บ้าน ทิดอาจก็เกิดอยากจะแสดงวิชาอาคมที่ตนนั้นไปร่ำเรียนมา ให้กับละออได้ดูว่าตนนั้นไปร่ำเรียนอะไรมาบ้าง หลังจากที่ทำน้ำมนต์เสร็จ ก็ได้มายื่นขันให้กับละออได้ถือเอาไว้ และได้สั่งเอาไว้ว่าหากว่าเกิดอะไรขึ้นให้สาดน้ำมนต์ใส่ทันที ไม่ต้องกลัวว่าจะมีอันตรายอะไรเกิดขึ้น หลังจากพูดเสร็จ ก็ท่องบนอาคมขลังในทันที จนจู่ๆร่างของทิดอาจก็กลับกลายไปเป็นเสือลายพาดก่อน ไปต่อหน้าต่อตาของละออ จนเธอนั้นถึงกับกรีดลั่น ขันน้ำมนต์นั้นหลุดจากมือล่วงพลอยลงไปที่พื้น แล้วเธอก็วิ่งหนีออกจากวัดไปในที่สุด สร้างความงุนงงให้กับทิดอาจที่กลายเป็นเสือสมิงไปแล้ว หลวงตาท่านได้ยินเสียงกรีดร้องลั่นวัดก็เลยได้เดินออกมาดู จนได้เห็นมีเสือลายพาดกรยืนจังก้าอยู่และดูออกทันทีว่ามันเป็นเสือสมิง เพราะดวงตานั้นมันผิดกับเสือทั่วไปมาก ท่านคิดว่ามันคงจะคิดร้ายกับใครที่เข้ามาในวัดเลยมีเสียงกรีดร้องดังลั่นขึ้น หลวงตาท่านก็เลยยกเอาไม้เท้าของท่านขึ้นมาพร่ำบ่นอยู่เพียงครู่เดียวสั้นๆอย่างชำนาญและเข้มขลัง จนเหมือนว่าไม้เท้าของท่านนั้นมันจะดิ้นไปมาจนแทบจะหลุดจากมือเสียให้ได้ ก่อนที่ท่านจะโยนไม้เท้าเข้าไปทางทิศอาจที่กลายเป็นเสือสมิงตัวนั้น ไม่ทันที่จะถึงพื้นไม้เท้าของหลวงพ่อก็ได้กลายไปเป็นงูเหลือมขนาดใหญ่ พุ่งเข้าไปลัดที่ล่างของเสือสมิงแบบไม่ทันได้ตั้งตัว งูเหลือมขนาดยักษ์ลัดเสือสมิงจนถึงกับดิ้นพล่าน แรงลัดมหาศาลทำเอาเกิดมีเสียงดังกรอบแกรบ คล้ายกับว่ากระดูกนั้นแตกหักสะบั้น โดยที่เสือสมิงทำอะไรไม่ได้แม้แต่น้อย และไม่มีโอกาสที่จะทำอะไรได้อีกแรงรัดมหาศาลนั้นทำเอาเลือดสดๆทะลักออกมาจากทวารทั้งห้า ไม่มีแม้แต่เสียงร้องใดๆเกิดขึ้น จนในที่สุดก็แน่นิ่งขาดใจตายในที่สุด ก่อนที่ร่างจะค่อยๆกลับคืนสภาพเป็นทิศอาจอีกครั้ง แต่ว่าไม่มีลมหายใจหลงเหลืออยู่อีกต่อไปแล้ว ร่างนั้นอ่อนปวกเปียกราวกับว่ากระดูกกระเดี่ยวนั้นแหลกเหลวไปหมด งูเหลือมยักษ์ก็พุ่งกลับมาอยู่ในมือของหลวงตา กลับกลายเป็นไม้เท้าเช่นเดิม ก่อนที่จะมีชาวบ้านเข้ามาเห็นในอีกอึดใจต่อมา เลยไม่มีใครได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ละออนั้นยังไม่ทันหายตกใจเช่นกันวิ่งกลับมาจนถึงเรือนของตัวเอง และมาพบเข้ากับทิดพูน ที่กำลังเดินออกจากเรือนของตนเองไปพอดีหลังจากที่ได้ยินข่าวมงคลของละออกับทิดอาจจากพ่อแม่ของตัวละออเอง ความดีใจทำให้ความตกใจที่เกิดขึ้นเมื่อครู่หายไปสนิท วิ่งโผเข้าไปกอดหลังทิดพูนเอาไว้เรื่องต่างๆก็พรั่งพรูออกมาจากปากของทั้งคู่ จนต่างก็เข้าใจกันดีในที่สุด และได้ข่าวจากชาวบ้านว่าทิดอาจนั้นได้ตายไปแล้วทั้งคู่ก็เลยไปที่วัดเพื่อดูให้แน่ใจอีกครั้ง ทุกคนที่ไปเห็นเหตุการณ์การตายของทิดอาจต่างก็ลงความเห็นตรงกันว่าทิดอาจอาจจะตกลงมาจากต้นไม้สูงที่อยู่บริเวณใกล้ๆนั่นเอง ทำให้กระดูกกระเดี่ยวนั้นแตกหักจนเกือบหมด ไม่ได้สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น หลวงตาเองท่านก็ไม่ได้บอกว่าเกิดอะไรขึ้นให้กับชาวบ้าน หลังจากที่เสร็จสิ้นงานศพของทิดอาจไปแล้ว ทางพ่อแม่ของทิดอาจก็เลยขอเปลี่ยนตัวเจ้าบ่าวเป็นทิดพูน เพราะได้เห็นว่าเป็นเพื่อนรักกันกับลูกชายของตนเอง และตนเองก็มีลูกชายเพียงคนเดียวเท่านั้น ทรัพย์สินทุกอย่างจึงได้ถูกยกให้เป็นทุนทำมาหากินให้กับหนุ่มสาวทั้งสองไปด้วย เรื่องร้ายๆก็เลยได้กลายเป็นสิ่งดีๆขึ้นมาในภายหลัง ทั้งสองดูแลพ่อแม่ของทิดอาจเสมือนว่าเป็นพ่อแม่ของตนเองเช่นเดียวกัน ย้อนความไปเมื่อตอนที่ทิดพูนนั้นได้กลับกลายเป็นเสือสมิง แล้วหนีหายเข้าไปในป่า แต่ก็พอจะจำสติได้บ้าง ก็เลยได้ย้อนกลับไปหาอาจารย์ ท่านเห็นเข้าก็รู้ได้ทันที จึงได้ช่วยเอาไว้ หลังจากที่ใช้ชีวิตมีครอบครัว ทิดพูนก็ไม่คิดที่จะใช้วิชาอาคมที่ร่ำเรียนมาทั้งหมดอีกเลย และไม่เคยคิดที่จะถ่ายทอดให้กับใครด้วย แม้กระทั่งลูกหลานของตนเอง ใช้เพียงวิชาสมุนไพรช่วยเหลือชาวบ้านบ้าง ตามแต่โอกาส